สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับวันนี้จะมาพูดถึงปัญหาที่เราเจอกันแทบจะทุกบ้านสำหรับคนเลี้ยงนกมือใหม่หรือว่าคนเลี้ยงนกมือเก่าก็ตามนะครับเขาจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมทำยังไงถึงจะทำให้ลูกป้อนที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยกินอาหารได้เร็ววันนี้จะมาไขข้อข้องใจจะมาถกปัญหานี้กันคือปกติแล้วนะครับพอนกเลยวัยวีนหรือว่าช่วงก่อนวัยวีนเนี่ยเขาจะเริ่มหัดแทะอาหารเวลาที่คุณจะหัดให้นกกินอาหารได้ด้วยตัวเขาเองเนี่ยวิธีการก็คือว่าตอนที่นกเริ่มขนคุมผมก็จะวางพวกทานตะวันเม็ดสีวางไว้ให้เขาเลย วางไว้พร้อมกับผลไม้ผลไม้ผมก็เอาผลไม้ที่หลากหลายเลยครับตามฤดูกาลให้นกใหญ่ยังไงให้นกเล็กอย่างนั้นผมจะวางไว้คู่กันเสมอ ผลไม้กับเม็ดสีไอตัวเม็ดสีกับทานตะวันเนี่ยผมจะวางไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยให้เขาหัดแทะหัดชิมเหมือนเป็นตัวขบเคี้ยวของเขาเขาแทะไปเรื่อยๆเขากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะลงท้องของมันเองหลายคนถามว่าพี่เงินแล้ววางไว้มันไม่กินทำไงอ่ะทิ้งครับบอกเลยเป็นช่วงที่เปลืองมากทิ้งทานตะวันเม็ดสีใส่แต่พอควรครับใส่ไม่ใช่แบบใส่ทีละกรัมใส่กระจุกเดียวพอให้เขาชิมให้เขาแตะพอเริ่มเข้าวัยที่เขาหัดกินเองหัดแทะเองเขาจะมาแทะของเขาเองตามสัญชาตญาณของนกนะฮะแล้วเวลาเลยวัยวีนผมไม่ป้อนละนะครับผมจะป้อนแค่วันละมื้อหัดให้เขากินเองเวลาจากกลับจากที่ทำงานมาเราก็จะมาดูเลยครับว่าในกระเพาะพักเนี่ยเขามีอาหารไหมถ้าเขามีอาหารประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะฟีดเข้าไปอาจจะแบบสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารเดิมที่เราเคยฟีดแต่ถ้าในกระเพาะอาหารเขาเนี่ยมีอาหารเต็มแล้วคุณไม่ต้องฟีดแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องฟีดแล้วถามว่าจะเพิ่มความสัมพันธ์จะเมคความสัมพันธ์อยู่ไหมไม่เกี่ยวครับการที่คุณมีเวลาให้เขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอาหารลูกป้อนเนี่ยจะสำคัญเสมอไปใช่ครับอาหารลูกป้อนมีความเอ่อล่อตาล่อใจนกทำให้มันหิวทำให้มันอยากกินอันเนี้ยมันก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่จะหมายความว่าไม่มีอาหารลูกป้อนทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีไม่ใช่การที่คุณได้อยู่กับนกเล่นกับนกนี่แหละครับเป็นการแบ่งปันความรักให้กับเขาแล้วอันนี้เขารู้ซึ้งถึงความรักที่เรามีให้กับเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะหัดให้ลูกของคุณเนี่ยกินอาหารคุณจะต้องใจแข็งเกิดจากเราก่อนเลยเราจะต้องใจแข็งถ้ามาโทษนกว่านกไม่ยอมหัดกินเองผมก็จะโทษคุณแหละครับว่าเกิดจากตัวเราเองเราต้องใจแข็งครับตอนเช้าไม่ต้องป้อนละตอนเที่ยงไม่ต้องป้อนวางอาหารไว้ให้เขาเลยถ้าเมื่อไหร่ตอนเย็นมีอาหารนิดนึงก็ฟีดเข้าไปแต่ถ้าไม่มีเลยก็ฟีดให้เต็มนะครับก็ฟีดให้เต็มอันนี้เป็นเทคนิคของผมนะจากประสบการณ์ผมที่ผมทำแบบนี้ตอนเช้าวางตอนเที่ยงเปลี่ยนอาหารวางใหม่วางผักผลไม้ใหม่เปลี่ยนอาหารให้มันหลากหลายล่อตาล่อใจเขาอาจจะเอาอาหารนั้นน่ะไปแขวนไว้บนกรงกับลูกบอลเขาก็จะปีนขึ้นไปแทะๆเขาก็จะได้ลิ้มรสของอาหารของผลไม้เหล่านั้นก็ทำให้เป็นการกระตุ้นในการเหนี่ยวนำให้เขากินอาหารเองได้อันนี้แหละครับคือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ลูกป้อนเนี่ยกินอาหารได้เร็วนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมที่ ME AND PARROTS ด้วยนะครับขอบคุณครับ ท่านใดที่เลี้ยงนกปากขอไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตาม ผมแนะนำนี่เลย mixedoil ครับ mixedoil มีส่วนผสมของน้ำมันถั่วสกัดเย็น เจ็ด ชนิด พร้อมด้วยแคลเซียมโอเมก้า สามหกเก้า และวิตามินแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าครบจบในขวดเดียว เพื่อสุขภาพที่ดีของลูกนกของคุณใช้ mixedoil สิครับ